สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆค่ะ นัดน้องสะใภ้อ้อยให้มาช่วยทำความสะอาดบ้านให้ คือให้ซักผ้าม่าน มาอยู่บ้านสี่ปีกว่าแล้วไม่ได้ซักผ้าม่านค่ะ ก่อนหน้านั้นอีกก็ไม่ได้ซัก วันนี้มาดูกันค่ะนัดน้องสะใภ้กำลังรอให้น้องสะใภ้มาค่ะ แล้วก็จะมีคนมีคนมาวุ่นวายแม่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ ไปเลยเข้ากรงเดี๋ยวนี้ เข้ากรงเดี๋ยวนี้ อยู่ในห้องนอนของตัวเองสักครึ่งชั่วโมงให้แม่ได้ไหม ไม่ต้อง แม่ปล่อยหนูตั้งแต่ตีสี่ละ นี่มันสิบนาฬิกาละ ไม่ต้องมาเถียง แม่ทำความสะอาดบ้านวันนี้น่ะ แม่เหนื่อยมากเลย คุณยายยังไม่ดื้อกับแม่เลยเห็นไหมเนี่ยคุณยายนั่งคอยเลยนี่คุณยายนั่งคอยอย่างเดียวเลยเนี่ย วันนี้วันศุกร์ค่ะ สุขหันษาค่ะ คลิปสั้นๆของป้าออนวันนี้ จ้างมือหนึ่ง เอาเสื้อผ้าออกจากกระบะ จ้างมือหนึ่งของดอนขาวค่ะ มาทำความสะอาดบ้านให้ดู ต้องซักผ้าม่านค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ มาอยู่บ้านสี่ปี ไม่เคยซักผ้าม่าน <laughs> วันนี้เลย เก็บทุกคนเข้าที่ของตัวเองแล้วก็ยกบ้านให้ยายอ้อย คุณอ้อยจิตคุณ พนักงานมือหนึ่ง เอ่อพลกะอีลารับจ้าง
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปค่ะ ก็เลยโอ้ดีใจค่ะ ดูผ้าม่านของบ้าน เลยยกบ้านให้นาง
อันเขาสองเท่าไป
เออ เออ เห็นละเอามาขายอยู่
เออ ก็เลยเราก็มา
ภาวนาว่าขอให้ฟ้ามืดแบบหยอกๆเรานะคะนนทางดอนขาวคุณนะ คุณผู้ชมเว้ย ได้ได้เลิกได้ยามมันฝนตกติดต่อเดี๋ยวสี่ห้ามื้อนะนะ เว้นมาได้สองมื้อ มื้อนี้เริ่มมืดมาอีละโหมึงดูไหนล่ะ
โอ้แต่ยาน
เออ ดู ทางทางทางภูพานไม่เป็นไรค่ะ ทางตัวเมืองสกลก็มืด มืดมา มืดมาแล้วเหมือนกัน ว่าไงพี่ซึม
ไปทำงานแล้ว
ครับ ภูคุณ ทางพังโคนทางสว่าง ไอ้ทางวาริศในลานนะ คุณละ โอ้ยคักเด้พระองค์เอ้ย
ตก
ไอ้ที่จริงว่าจะจะรื้อแปลงผักหน้าบ้าน แต่ปรากฏว่าจูตานจองเป็นที่ของจูตานแม่ก็เลยแม่ก็เลยทำความสะอาดได้นิดเดียว แต่ว่าแม่ก็จะมารื้อทางนี้ค่ะ เพื่อที่จะปลูกผักค่ะ อ่ะคลิปสั้นๆของป้าออนวันนี้ป้าออน เหนื่อยว่าดูแลเสร็จคุณยายตากผ้าเสร็จแล้วป้าออนก็จะนอนหลับสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวนี้นะป้านะต้องนอนได้ละเอ้ย
แม่นอยู่ดอก
พักผ่อนได้
จะในวูบจะในบ่เบิ่งเลย
เออเพราะว่าเมื่อคืนนี่นะตื่นสามรอบเพราะว่านอนกับแม่นะคุณยายนะถ้ามีเสียงพูดปุ๊บนี่ เราต้องสะดุ้งตื่นตามเขาเพราะว่าเรากลัวเขาชักกลัวเขามีไข้
เออ
เออต้องลุกมาเบิ่งลุกมาเปิดไฟเบิ่งแหม
แม่นอยู่ดอก
เออสามเธอค่ะเมื่อคืนเนี่ยนะก็ตอนเช้ามากินข้าวอิ่มแล้วล่ะค่ะนี่จะสิบโมงครึ่งแล้วจะสิบเอ็ดโมงละโอเคบ๊ายบายค่ะ
จ้า
แม่ครัวมือแม่ครัวมือหนึ่ง ขอบใจหลายๆเด้อล่ะเด้อยกเฮินเธอมื้อนี้นะ
จ้า
เรียบร้อยค่ะ เหมือนใหม่มากเลย ขอบคุณน้องสะใภ้อ้อย ตัวนี้ปิดตายค่ะ เพราะว่าเปิดหน้าต่างออกไปก็จะไปเจอกับ กรงของลูกๆ กรงของเด็กๆ เอี่ยมอ่องเลยค่ะ
เป็นความฝันของยายไหมค่ะ
มาอยู่บ้านสี่ปี ไม่เคยซัก
เดียวเลยค่ะพี่น้องคะ
แต่ว่าก่อนหน้านั่นอีกนะคะ <laughs> น้องสะใภ้มาทำให้อ้อย อยู่กับป้าทั้งวันเลยวันนี้ ขอบใจมากนะ เอี่ยมอ่องเลยค่ะ เตรียมสถานที่ด้วยค่ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ ยังไม่เปิดเรียนแต่อาทิตย์หน้า จะเปิดเรียนสำหรับเด็กๆแล้วค่ะ ต้องเตรียมสถานที่ด้วยทำความสะอาดรอเด็กๆค่ะ ขอบใจอ้อยมากนะ ป้าได้บ้านใหม่ละ
ทุเรียนก็ ต่อมา
สำนักงานสีเขียว สำนักงานเล็กๆค่ะ นั่งอยู่ข้างในแต่ว่ามีความสุขค่ะ ห้องทำงานเล็กๆ